สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ
ว่าจะวนท่อได้ได้ได้ใส่โบเลยเลย
นะครับ ว่าจะวนท่อนะพี่น้อง
ว่าจะวนท่อเอาโบใส่ให้เลย
ช่างเจ โอ้ บอกว่าวนท่อมันทำนานครับทำเทอร์โบดีกว่า เอาจัดไปครับ เซตนี้ ช่างเจบอกว่า วนท่อกับติดเทอร์โบก็หมดพอๆกันเนาะช่างเจเนาะ ทั้งทั้งปลายทั้งท่อพักทั้ง
ทั้งวน
วนอะไรก็โอ้พอๆกันแหละ
เดินใหม่อะไรอะไร
เออ ต่างกันนิดหน่อยเนาะใช่ไหม
นั่นแหละ
ไหนจะน้ำมันเครื่องอีกใช่ไหม
นั่นแหละน้ำมันเครื่องสำคัญ <laughs> สำคัญ
<laughs> สำคัญ
สำคัญน้ำมันเครื่อง
สำคัญหรือสำรอง เออ นี่ครับ ไหนๆก็ทำแล้วครับ ช่างเจบอกติดเทอร์โบไปเลย จบนะครับ นี่ แหม ไม่ได้หายไปไหนนะพี่น้องนะเอ่อมัวแต่หมกมุ่นกับเรื่องท่อไอเสียครับ
หมกมุ่นกับท่อหรืออะไร หรือหม้อ
กับหม้อกับหม้อ
ท่อหรือหม้อ
นี่ กำลังขึ้นเทอร์โบแล้วครับตอนนี้
เบอร์สิบอยู่นี่เยอะแยะถามหา
นู่นอยู่ในครุนู่น
นี่
นี่ครับทำแป๊บเดียว ช่างเจบอกถ้าไม่ทำทำแป๊บเดียวนะครับ กี่มือดูอะสองสี่หกแปดมือเนาะ
อืม
แปดมือนะ จับนั่นจับนี่คนละนิดละหน่อยเนาะเสร็จ
เนี่ยนี่ตัดย่นได้ไหมเนี่ย
อะไร
เนี่ย หม้อน้ำเนี่ย
อะไรมานับ
สายหม้อน้ำ
ไม่ได้ เดี๋ยวเวลาซื้อใส่ลำบากอีก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน โอ้ จัดเต็มไปเลยครับรอบนี้นะพี่น้อง ไหนตัวไหนตัดย่น
เนี่ย
ย่นเข้านะ
นั่นแหละตัดแล้วย่นตัวนึง ได้ไหม ได้อยู่เนี่ย ไม่ถึงหรอกอันเนี้ยเนี่ย
ไม่แล้วช่างเจจะเอาท่อลงตรงไหน มานี่ ทำไมไม่เอาลอดนี่เลย
โหลดนี่ก็ติดแล้ว <laughs> ไม่ได้จะเอาออกมานี่ หรือจะเอาเดินข้างนี้
รอดท้ายติดไหมน่ะติด
ไม่สวยเดินท้าย
เดินบนเลยบ่
เดินบนเดินมานี่แหละปึ๊บ
ไปท่านนี้
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่เอาเฉียงเลย เออ
เชิงมานี่เนาะ
นั่นแหละเฉียงมานี่เลย
ไปโน่น โอเค
ไม่ก็เฉียงลงนี่เลย ได้ไหม
ไปรอดอีกนะรอดเดียวกันนะ
ได้เดี๋ยวคันเร่งค้างอีกยากอีก
เนาะ เอาเอา เอาลองพินิจฉัยดูก่อนเนาะ
<laughs> มาเลย นี่นี่โกงไม่เสียบไรชุ่มทีเดียว
อินตรงอินเตอร์ก็เสร็จมาแล้วครับ ใส่อินเตอร์ด้วยนะพี่น้องนะ เทอร์โบครบนะครับ อะไรก็มาครบแล้วครับ น่าจะจัดเลยครับ นี่ชุด เอ่อท่อยาง ท่อยางก็มานะครับ เอ่อเข็มขัดรัดมา นี่มาแบบแพ็กเกจเลยครับยกมาเป็นชุดเลย ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรออะไรอ่ะง่ายๆเลยครับคือใส่ได้หมดเลยนะครับนี่ไหลกลับ มีพวกท่อไหลกลับก็มาหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรนะครับ ชุดสายน้ำมันครบนะครับวัดบูท วัดบูทก็ มา สาย พร้อมหมดเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่ ประกอบนะครับ เหลือแค่ประกอบนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ทยอยไล่ประกอบเข้าไปครับ นี่แต่คันนี้ก็ เอาโบอินเตอร์ด้วยนะครับเนื่องจากว่า เอ่อ มันเป็นรถพ่วงครับ
เอาสวมเอาสวมไปก่อน
ใส่อินเตอร์เพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับ
สวมแล้ว
บางคนเขาบอกว่าใส่อินเตอร์มันจะแรงขึ้นมันไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะพี่น้องนะ แค่แค่ว่ามันช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับก็ เราก็จัดตามสูตรเราแหละ
ตรงไหน
ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นแหละ ช่างเกอย่าลำนานว่ะ
ไม่รำนาน
<laughs> ไม่ได้เร่งนะนี่ <laughs> ให้ทำไปเรื่อยๆ มาครบเลยครับอะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับน้ำมันเครื่องก็ใช้ของเชลนะครับสิบแปดลิตร กองน้ำมันเครื่องก็ นี่ มีมาครบเครื่องกระเบื้องแตกครับ ครบแล้วทุกอย่างไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะมาติดเอ่อตั้งตอนบ่ายเนาะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่า วันนี้จะได้ฟังเสียงไหม ฮะช่างเก
ฮะ
วันนี้ได้ฟังเสียงไหม
อ่างยังไม่ได้ใส่
เอ๊ะ อีแป๊บเดียว ได้ไหม
<laughs> ดี
จัดโบอินเตอร์เลยครับ จะได้แจ่มๆนะครับ มันจะเบียดท่อนี้ไหม
ไม่เบียดไม่เบียด
ไม่เบียดหรอเนาะ
อ่ะสวมเลย สวมอยังให้ถึงถึงข้างในเลย นี่หรอ เออ
อ่า อ่ะ มาดูกันครับ สูตรไหนไม่รู้ครับ สูตรมั่วหรือเปล่า
ทำไปทั่วมั่วไปหมดเลย
อืม
<laughs> ติดไหมเนาะ
ติดอะไร
วัดวัดเลยไปตัดของโงครึ่งหนึ่งวะ
ไม่ติด ไม่ติดหรอก
โยติดมุยกัดตัดครึ่ง นี่ไว้นี่เลยปึ๊บวางนี่
เป็นตะติดไหมนะไอ้ที่ยกหัวเรา
ไม่ติดหรอก อันนี้ไม่ติดหรอกแต่เนี่ย จะเอาลงดู
ไม่ติดหรอก โอ้ ก็จะช้าหน่อยครับเดินระบบนี้ช้าแน่นอนครับ ช้าตอนเดินท่อนี่แหละ แล้วก็ไปช้าอีกทีก็ตอนเดินท่อเสีย ใช่ไหมช่างเจ
ใช่
อันนั้นก็ลำนานหน่อยเหมือนกัน <laughs>
จำนั้นเลย
โอ้ เจ้าแปดน็อตของเราครับนี่ก็ มาเพิ่มความแรงสักหน่อยครับ ถึงเวลาสมควรแล้วเนาะทุกคนเนาะ นะครับ จะได้ มีเสียงปู้ปู้กับเขาหน่อยโอ้ไม่รู้จะดังไหมนี่ ฮะช่างเจ
นะ
เราจะทำดังเหมือนเขาหรือหรือดังกว่าเขาหรือดังไม่เท่าเขา ฮะ
จะเอาแบบไหนเอาได้ได้ได้
จะเอาแบบไหน ฮะ จะเอาสูตรผมหรือสูตรช่างเจนี่
<laughs>
ฮะ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดเยอะ เออเอาจัดไปครับได้หมดก็ รอชมได้เลยครับ นี่ เอฟ ซี เขาบอกว่าจะได้ยินเสียงวันนี้
ได้ ยังวันนี้ไม่ทันหรอกเราฟังพรุ่งนี้
เยอะ ใช่ไหม
ไม่ทัน นี่ก็ตั้งหมดแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไหม
เอาตั้งอีก
เดี๋ยวตั้งไหม เดี๋ยวเซตใหม่เลย เอาแบบ ควันไม่ดำจำกันไม่ได้เลยทั้งเกอืม
<laughs> เอาไปท่วมเลย
เออ ท่อสรุปแล้วจะเอาอะไรนี่เอา เอาท่อเรียงหรือเอาแปดสาม
แล้วแต่ชอบแบบไหนล่ะชอบเพลดเพลดหรือ
ฮะ
เพลดปิ้วด้วยเหรอ
ฮะ
ก็ออกท้ายนั่นแหละแปดสามนั่นแหละกัน
เนาะ
แปดสามสี่นิ้วเรียงสาม
เออ เอาเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าเราจะ ได้ฟังเสียงไหมวันนี้นะครับเอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ